แบรนด์กระเป๋าเกรดพรีเมียมสุดฮิตผู้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายกระเป๋าเซิร์ฟสเก็ตถล่มทลายแบบแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่มาแล้ว ไม่ใช่แค่แบรนด์ fashion แต่นี่คือแบรนด์ที่จะให้ประสบการณ์ใหม่ที่ต้องลองสัมผัสด้วยตัวคุณเอง คลิปนี้ iremixbeer จะขอพาเพื่อนๆ ไปอัปเดตการเติบโตของแบรนด์กระเป๋าสุดมีคลาส เจาะลึกถึงรายละเอียดสินค้าใหม่ และจุดยืนของแบรนด์ กับการยกระดับแบรนด์ให้เหนือชั้นกว่าที่ผ่านมา etacha อิเทช่าแบรนด์ที่ชูจุดเด่น ในเรื่องการใช้วัสดุเกรดพรีเมียม การนำวัสดุใหม่มาใช้ในตัวสินค้าของแบรนด์ การตัดเย็บที่ทนทาน คุ้มค่ากับราคากระเป๋า พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ตัวกระเป๋าทำมาจากผ้าใบทาโพลีน คุณสมบัติกันน้ำดีเยี่ยม แม้ไม่ใส่ที่ดันทรง แต่กระเป๋าก็ยังคงรูปทรงสวยงาม สายสะพายปรับง่าย ด้วยเข็มขัดนิรภัย มีคุณสมบัตินุ่มลื่น ไม่บาดไหล่เวลาสะพายข้าง พร้อมกับซิปกันน้ำเข้ากับการแต่งตัวในแต่ละ style แต่ละโอกาส โดยลายสินค้าใหม่ของแบรนด์ที่มีการเพิ่มเข้ามา มีมากกว่า 8 ลายสินค้า ไม่ว่าจะเป็น Portier MS Portier SE Mercy M Mercy S Lush Patoisi Amour Facile เริ่มตั้งแต่ Portier MS กระเป๋าทรงสะพายข้าง ขนาดเล็กลดไซส์มาจาก Portier M ตอบโจทย์เรื่องความคล่องตัว แต่ยังคงใส่ iPad Pro ได้ ผลิตมาจากผ้าใบทาโพลีน มีสีให้เลือก 2 แบบ แบบสี two-tone กับสีล้วน สำหรับรุ่นปกติ สี two-tone มีตั้งแต่สีขาวดำ ชมพูดำ เทาดำ ฟ้าดำ แดงดำ เขียวดำ เหลืองดำ น้ำตาลดำ และสีล้วนมีตั้งแต่สีขาว เทา ชมพู ฟ้า เหลือง เขียว สำหรับสีของรุ่น Limited Edition มีทั้งหมด 5 สี ได้แก่ลายฟอนต์ สีดำ สีขาว สีแดง และลายคิว สีเทาดำ และสีขาวดำ โดยทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมกับช่องใส่ของทั้งหมด 5 ช่อง ด้านหน้า 1 ช่อง ด้านในช่องใหญ่ 1 ช่อง ช่องย่อยขนาดเล็กอีก 2 ช่อง และช่องซิปกันน้ำ 1 ช่อง ขนาดของกระเป๋า กว้าง 8 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร สูง 20 เซนติเมตร ขนาดของสายสะพายกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 147 เซนติเมตร มาพร้อมกับ safety belt น้ำหนักโดยรวมของกระเป๋า 700 กรัม โดยมีราคาเท่ากันทั้ง 2 รุ่น กับราคาป้าย 3,590 บาท กระเป๋ารุ่นถัดมา Portier SE กระเป๋าสะพายข้าง ใบเล็กสุดของแบรนด์ เล็กกระทัดรัดสำหรับคนที่ไม่ต้องการพกอะไรมากมาย แค่มือถือ กระเป๋าสตางค์ กุญแจรถ มีความคล่องตัวสูง ผลิตมาจากผ้าใบทาโพลีน ผลิตออกมาแค่สีดำเพียงสีเดียวเท่านั้น มาพร้อมกับช่องใส่ของทั้งหมด 2 ช่อง ซิปกันน้ำ 1 ช่อง ขนาดของกระเป๋า กว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 25 เซนติเมตร สูง 15 เซนติเมตร ขนาดของสายสะพาย กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 147 เซนติเมตร มาพร้อมกับ safety belt น้ำหนักของกระเป๋า 280 กรัม กับราคาป้าย 2,590 บาท ต่อด้วยกระเป๋ารุ่น Mercy S กระเป๋าสะพายข้าง ขนาดเล็ก ดีไซน์ใหม่ล่าสุดของแบรนด์ ใช้งานง่าย คล่องตัว เหมาะกับฟังก์ชันการใช้งานที่ต้องการใส่ของมาก ผลิตมาจากผ้าใบทาโพลีน มีทั้งหมด 5 สี Limited Edition ได้แก่ลายฟอนต์ สีดำ สีขาว สีแดง และลายคิว สีเทาดำ และสีขาวดำ ฝาพับ Magic Tape มาพร้อมกับซิปกันน้ำ และช่องใส่ของทั้งหมด 3 ช่อง ด้านหน้า 1 ช่อง ด้านในช่องใหญ่ 1 ช่อง และช่องย่อยเล็ก 1 ช่อง ขนาดของกระเป๋ากว้าง 8 เซนติเมตร ยาว 25 เซนติเมตร สูง 16 เซนติเมตร ขนาดของสายสะพายกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 147 เซนติเมตร มาพร้อมกับ safety belt น้ำหนักโดยรวมของกระเป๋า 312 กรัม กับราคาป้าย 1,890 บาท ต่อด้วยกระเป๋ารุ่น Mercy M กระเป๋าสะพายข้าง ขนาดกลาง ดีไซน์เดียวกันกับกระเป๋ารุ่น Mercy S แต่มีขนาดที่เพิ่มขึ้นมา ผลิตมาจากผ้าใบทาโพลีน มาทั้งหมด 4 สี Limited Edition ได้แก่ลายฟอนต์ สีดำ สีแดง และลายคิว สีเทาดำ และสีขาวดำ ฝาพับ Magic Tape มาพร้อมกับซิปกันน้ำ และช่องใส่ของทั้งหมด 4 ช่อง ด้านหน้า 1 ช่อง ด้านในช่องใหญ่ 1 ช่อง ช่องย่อยเล็ก 1 ช่อง และช่องด้านหลังอีก 1 ช่อง โดยขนาดของกระเป๋ากว้าง 8 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร สูง 20 เซนติเมตร ขนาดของสายสะพายกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 147 เซนติเมตร น้ำหนักของกระเป๋า 372 กรัม กับราคาป้าย 2,290 บาท ถัดมากับกระเป๋ารุ่น Lush กระเป๋าคาดอก คาดเอว ดีไซน์เรียบง่าย ทันสมัย น้ำหนักเบา บุกันกระแทกอย่างดี เหมาะสำหรับสาย biker สายออกกำลังกาย มีทั้งหมด 4 สี สีดำ สีเทา สีกรมท่า สีแดงเบอร์กันดี้ และเตรียมพบกันกับสีใหม่ กับสีฟ้าทันเดอร์ เร็วๆนี้ มาพร้อมกับช่องใส่ของทั้งหมด 2 ช่อง ช่องใหญ่ 1 ช่อง และช่องย่อยด้านในอีก 1 ช่อง โดยขนาดของกระเป๋ากว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร สูง 14 เซนติเมตร สายสะพาย safety belt ขนาดของสายสะพายกว้าง 7.5 เซนติเมตร ยาว 113 เซนติเมตร น้ำหนักโดยรวมของกระเป๋า 165 กรัม กับราคาป้าย 1,490 บาท และสำหรับ 3 รุ่นสุดท้าย คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ ETACHA มาพร้อมกับวัสดุใหม่ ทาโพลีน น้ำหนักเบาที่สุด ultra lightweight แม้จะมีน้ำหนักที่เบาลง แต่ยังคงความทนทานกับการนำมาใช้ครั้งแรกในกระเป๋าเป้สะพาย backpack ทรงถังกับรุ่นปาทัวซี่ โดยตัวกระเป๋ามาพร้อมกับบุกันกระแทกทั้งใบ สามารถป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินมีค่าในกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป iPad แท็บเล็ตทั้งกันน้ำและกันกระแทก ผลิตมาจากผ้าใบทาโพลีน น้ำหนักเบาพิเศษ ผลิตออกมาเพียงแค่สีดำเพียงสีเดียวเท่านั้น มาพร้อมกับช่องใส่ของหลัก 1 ช่อง ช่องใส่โน้ตบุ๊ก 1 ช่อง สามารถใส่แล็ปท็อปหรือ MacBook ขนาดจอ 17 นิ้วได้ ช่องใส่ของเสริม 1 ช่อง ช่องใส่ของตาข่าย 1 ช่อง ซิปไนลอน เกรด A 3 จุด สายบุนวมกันกระแทก ใส่ของหนักได้ไม่ปวดบ่า ตัวปรับสายกันตก 4 ตัว ขนาดของกระเป๋ากว้าง 17 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร สูง 43 เซนติเมตร น้ำหนักของกระเป๋า 670 กรัม ราคาป้าย 2,890 บาท ถัดมากับกระเป๋าเป้สะพายรุ่น อามัวทรง low top ใส่ของสูงต่ำได้อย่างง่ายดายด้วยการม้วนปากกระเป๋าขึ้นลงตามการใช้งาน บุกันกระแทกทั้งใบ ปกป้องสิ่งของด้านในกระเป๋าได้เป็นอย่างดี ทั้งกันน้ำและกันกระแทก ผลิตมาจากผ้าใบทาโพลีน น้ำหนักเบาพิเศษ ผลิตออกมาเพียงแค่สีดำเพียงสีเดียวเท่านั้นมาพร้อมกับช่องใส่ของหลัก1ช่อง ช่องใส่ของรอง1ช่อง สามารถใส่แล็ปท็อปหรือ MacBook ขนาดจอ 17 นิ้วได้ ซิปกระดูกงู 2 จุด สายบุนวมกันกระแทก ใส่ของหนักได้ไม่ปวดบ่า ตัวล็อกสายทำมาจากพลาสติกเกรด A ขนาดกระเป๋ากว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 29 เซนติเมตร สูง 53 เซนติเมตร น้ำหนักของกระเป๋า 670 กรัม ราคาป้าย 2,890 บาท และสุดท้ายกับกระเป๋าสะพายข้าง Crossbody กับรุ่นเฟซิลซีรีส์ต่อยอดจากวัสดุผ้าใบรุ่นใหม่ของแบรนด์ ETACHA สายสามารถปรับระดับได้โดยใช้เพียงแค่ 2 นิ้ว ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา สามารถใส่พาสปอร์ต กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ และกุญแจรถได้ ผลิตออกมาเพียงแค่สีดำเพียงสีเดียวเท่านั้น ช่องใส่ของ 2 ช่อง และซิปกันน้ำอีก 1 ช่อง ขนาดของกระเป๋ากว้าง1เซนติเมตรยาว 25เซนติเมตรสูง 17เซนติเมตรน้ำหนัก 120 กรัม ราคาป้าย 1,290 บาท มากกว่าคำว่ากระเป๋า คือการยกระดับลุคของคุณให้ดูดี มี style อย่างเหนือชั้น ตอบโจทย์ความต้องการ และการใช้งานอย่างครบวงจร ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูงสุดนำเข้าพิเศษจากต่างประเทศ ผ่านกระบวนการการผลิตที่พิถีพิถัน ผ่านการคิดและการดีไซน์ ให้ใช้งานง่าย เข้ากับทุกลุคทุก style การแต่งตัว พร้อมกับการรับประกันหลังการขายให้ทุกคนได้อุ่นใจ เมื่อสินค้าชำรุดหรือเสียหาย สามารถเคลมสินค้าได้ทุกสาขาที่ร่วมรายการ ท้าให้คุณพิสูจน์สินค้าด้วยตา และสัมผัสด้วยมือตัวเอง ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ชั้น 3 โซน fashion สตรีท เทอร์มินอล 21 โคราช แอทแคนดี้ชั้น G อีเทชาแวร์เฮาส์ตรงข้ามสนามกอล์ฟปัญญาซุปเปอร์สปอร์ตช็อปออนไลน์ และพิเศษสุด exclusive เฉพาะคอลเลกชัน collab กับศิลปินที่ร้าน Art Venture ที่ไอคอนสยาม รวมไปถึงช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ของแบรนด์ ETACHA ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ etacha.co Instagram Shopee YouTube Facebook Line My Shop และ TikTok เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนของทางแบรนด์ ETACHA กับการเลือกใช้วัสดุที่หลากหลาย ให้เหมาะกับฟังก์ชันการใช้งานแต่ละ style กับการประกาศจุดยืนอย่างชัดเจน Non Fast Fashion ตอกย้ำด้วยคุณภาพ ความคุ้มค่า คุ้มราคา และสำหรับแบรนด์ ETACHA นอกจากคุณจะสามารถสร้างรูปแบบ fashion ที่ไม่ซ้ำใคร และยังสามารถสร้าง style อันเป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเองได้ การเลือกใช้กระเป๋าที่ตอบโจทย์ ความทันสมัย ความคุ้มค่า ของวัสดุที่มีคุณภาพ และอายุการใช้งานที่ยาวนานหลายต่อหลายรุ่น วัสดุผ้าใบทาโพลีน ที่สั่งผลิตเพื่อทำกระเป๋าของแบรนด์โดยเฉพาะนำเข้าจากต่างประเทศ มีการคัดสรรคุณสมบัติเรื่องของความหนา ความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่น สปริงตัวคืนรูปทรงได้เป็นอย่างดี และยังสามารถทนได้กับทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะร้อน หนาว หรือฝนก็ไม่หวั่น มีความทนทานสูงสุดมากกว่าทุกแบรนด์ในท้องตลาด ปัจจุบัน etacha มีจุดยืนในการก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงในยุคของ fashion trendy ให้เป็นเทรนด์ Say No Fast Fashion รักโลก ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า กระเป๋าต้องทนทาน ราคาสมเหตุสมผล ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ เน้นเรื่องคุณภาพ ใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตกับวัสดุที่มีคุณภาพที่จะไม่เป็นขยะต่อโลกในอนาคต และเหตุนี้กระเป๋าจากแบรนด์ etacha จะเต็มไปด้วยเรื่องราว และช่วงเวลาดีๆ แม้กาลเวลาจะผันผ่าน แต่คุณค่าของแบรนด์จะยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง และเป็นยังไงกันบ้างครับ กับแบรนด์กระเป๋าที่ช่วยยกระดับความเท่ ความมี style ความมินิมอล ในแบบที่คุณเลือกเองได้ หลากหลายไซส์ หลากหลายสี ได้เลือก Mix and Match ได้อย่างลงตัว มากกว่าคำว่ากระเป๋า คือการยกระดับลุคมี style อย่างเหนือชั้น etacha และหากคุณเป็นหนึ่งคนที่ชื่นชอบ brandname streetwear หรือ fashion ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรง โดยการกดสมัครสมาชิก คลิปต่อไปอยากให้ผมนำเสนอแบรนด์ไหน หรือคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ และพบกับผม iremixbeer ได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ